สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟัดกันนัว ประชาธิปัตย์เผย ชาวบ้านฝากตบปากแรมโบ้ เตือนใช้บริการตัวกาลกิณี ราเมศเผย ชาวบ้านฝากตบปากแรมโบ้ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ เตือนนายกรัฐมนตรี ใช้บริการตัวกาลกิณีตอบโต้การเมือง นายราเมศ รัตนะเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ ได้กล่าวถึงกรณีที่นายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวพาดพิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่เปิดเวทีปราศรัยใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชว่านายสุภรณ์อย่าทำตัวเป็นคนอยากดัง บิดเบือนข้อเท็จจริง เพราะการปราศรัยของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรค เป็นการกล่าวปราศรัย นำเสนอนโยบายตามปกติ เพื่อการบอกกล่าวประชาชน ให้เห็นถึงความเป็นสถาบันทางการเมืองของพรรค การนำนโยบายที่ได้ประกาศไว้ จนผลักดันเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนเช่น โครงการประกันรายได้เป็นเรื่องปกติของการปราศรัย อย่ากลัวความสำเร็จของโครงการประกันรายได้นายสุภรณ์เป็นนักการเมืองมานาน น่าจะเข้าใจ และควรใจกว้างในการรับฟังคนอื่นบ้าง พรรคเข้าร่วมรัฐบาล ไม่ใช่เข้าร่วมเพื่อประโยชน์ของพรรค หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของใคร แต่เข้าร่วมเพื่อทำประโยชน์ให้กับประชาชน คนอย่างนายจุรินทร์ไม่คิดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ไม่อยากให้นายสุภรณ์สับสน คิดว่าคนอื่นเหมือนกับตนการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรของนายจุรินทร์นั้น ตนไม่เชื่อว่านายสุภรณ์จะดูถูก ว่าเป็นการช่วยเหลือแบบมั่ว แบบหว่านแห สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน ทั้งทั้งที่ประชาชน พี่น้องเกษตรกรได้ประโยชน์ ส่วนที่นายสุภรณ์กล่าวหาว่า ใครก็เป็นรัฐมนตรีได้ เพราะขอเงินลูกเดียว ไม่ต้องใช้สมองนั้น นายราเมศกล่าวว่า ขอเตือนคนพูดว่าควรใช้สมองคิดมากกว่าเพราะแค่พูดก็ยังไม่มีปัญญาพอจะสื่อสารออกมาอย่างสร้างสรรค์ได้เลย นายราเมศกล่าวว่า นายสุภรณ์อย่าทำตัวอยากดังจนเกินงาม ชาวบ้านในเขตพื้นที่ที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ชาวสวนปาล์ม อ่านข่าวคุณสุภรณ์แล้วไม่พอใจมาก และฝากให้ตบปาก เพราะดูถูกนโยบายที่ดีที่ช่วยเกษตรกร แต่ตนคงไม่ทำ เพราะเสียดายมือ ไม่อยากเปลืองสเปรย์ฆ่าเชื้อ เกษตรกรชาวสวนยางและชาวสวนปาล์ม ฝากบอกไปยังนายกรัฐมนตรีว่าหากให้คนแบบนี้ออกมาตอบโต้ ก็จะเป็นกาลกิณีกับรัฐบาล เราอย่าเปิดศึกกันเลย เงียบๆบ้างก็ดี เพราะหากเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย และไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชน ช่วยกันทำงานเพื่อประชาชนและประเทศ จะสร้างสรรค์กว่า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ